มองไม่เห็นเสบียงนะคะนู่นค่ะกล้วย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เห็นเสบียงแล้วนะคะ อ้าว ขอตัวช่วยด้วยค่ะไปค้นหาอันที่มันสุกนะคะฉลาดมากโอ้ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นแก้วของหมูดาวค่ะมีสองแบบสองลายนะคะสนใจทักเข้ามาได้ที่เพจ พลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับเรา ช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ วันนี้บรรยากาศแจ่มใสค่ะช่วงยามเช้าๆนะคะ ของบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ ดูค่ะพี่เดือนมอมแมมเลย คึกตั้งแต่เช้านะคะทั้งพี่ทั้งน้องนี่ ดูค่ะไปดูดาวร้ายสามตัวสามเชือกนะคะ พี่เดือนน้องดาว แล้วก็พี่บุญคองค่ะอยู่ใกล้กันดูค่ะดูพี่เดือน เล่นเหมือนเด็กเลยพี่เดือน แต่เขาก็ยังเด็กยังว่าแหละค่ะเพิ่งอายุสิบขวบเนาะ นิสัยก็จะเหมือนเด็กนิดนึง ดูหมูอ้วนเราค่ะ เชือกแค่นี้จะเอาหมูอ้วนอยู่หรือเปล่า ดูค่ะพี่บุญคอง เราอุตส่าห์ปลูกหญ้ารัดไว้นะคะนั่น กั้นไว้ไม่ให้พี่บุญคองโยนของมาดูค่ะ ยังโยนได้นะคะนี่ อ้าวอ้วนรุดเพราะอ้วนรุดเสียขาดขาดเสียก ว่าแล้วเชือกแค่นี้จะเอาอ้วนอยู่ไหม ขาดแล้วครับ
โอ้เสียขาดคุณ
แต่รู้สึกว่าจะไปหาพี่บุญคองนะคะนั่น พอรัดรัด นี่ค่ะพี่บุญคองอยู่ตรงนี้เองค่ะนี่ จะไปหาพี่บุญคองไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ จะเดินไปหาพี่บุญคองจริงๆนะนี่
นักเลงเจอนักเลง
จะไปหานักเลงครับนักเลงเปตองครับ
นักเลงเจอนักเลงนักเลงดาวกันนักเลงเฮ้ยเอ้า
ดูค่ะอาจจะมองไม่ชัดนะคะเพราะว่า เราปลูกหญ้ากั้น พี่บุญคองไว้นะคะและก็มี ร่มไม้ที่มัน หักลงมาช่วงพายุนะคะนี่
ถอยดาวถอย
จะกั้นพี่บุญคองไว้ ยังเอาพี่บุญคองไม่อยู่นะคะยังโยนได้ค่ะนี่
เอ้า
โยนได้ค่ะโยนได้ นี่ ดูอ้วนนะคะเชือกตัวนี้ค่ะ เอาหมูดาวไม่อยู่เชือกมันเส้นเล็กนะคะนี่
เดี๋ยวกระดิ่งข้างใหม่ก่อน
ต้องไปหาเชือกใหม่แล้วค่ะดูค่ะ
เมื่อคืนวันพระ
ความ อ้วน
ฮะ
ความหนา
เมื่อคืนวันพระกระดิ่งออกพอดีเมื่อคืน
ของหมูดาวนะคะนี่
เอา ถอยดาวถอย กระดิ่งให้ไหมสวยไหม สวยไหม
ทำไมเราจะจับพี่หลงได้นี่
เอา มา
ก็จะจับพี่หลง
ถอยถอยดาวถอยถอยแน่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 
ทายาไงอ้าวไปอีกแล้วครับ แต่สังเกตว่า ยังมองไม่เห็นเสบียงนะคะนู่นค่ะกล้วย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เห็นเสบียงแล้วนะคะ อ้าว ขอตัวช่วยด้วยค่ะไปค้นหาอันที่มันสุกนะคะฉลาดมากโอ้ ปอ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  อ้วนเข้าบ้านค่ะอ้วนเข้าบ้านนะ
โอ้ยมันกระปุกมันตะปลุกอีก
โอ้โหดูทำ โอ้ช้างตกมันค่ะตอนนี้ช้างเด็กตกมัน
มันคืนอาละวาดเมื่อวาน
หลุดเข้าเอ้ยหลุดเข้ามาทำลายของนะคะนี่
โอ้ย
ทำลายเสบียงอาหารนะคะนี่ดูโอ้โห
โอ้ตาย
ถล่มทลายค่ะไปแล้วค่ะ
ไปมา
จะไปไหนจะไปล้างชาม
พี่พี่อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อ่ะพี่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 อ่ะอ่ะ
จะไปล้างชามให้แม่วอนนะคะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวแม่วอนจัดการเอง
อ่ะลงกับพ่อลงวี
โอ้โหดูค่ะดูฝีมือของหมูดาวนะคะนี่ ถล่มทลายค่ะ โอ้นักเลงมากเลยค่ะนี่ สมกับเป็นลูกพ่อดอยจริงๆเลย
อ่าอ่าแม่แม่ ลุงทำได้ป่ะแม่
ก็ทำไปงั้นแหละไปอีกแล้วพ่อพ่อพ่อ
มาดาวมา
โอ้ยเนาะ ช้างอะไรตกมันตั้งแต่เด็ก
ถอยเดี๋ยวถอย แม่แม่
อ่าหลอดไดอีหลีของเขา โอ้พี่เดือนก็รักน้องนะคะหนูดาวจะติดพี่เดือนมากกว่าติดแม่แป้งนะคะ พี่เดือนก็เอ้ย
เชือกผูกมีไหม
ไม่มีค่ะ
ถอยลง
น้องดาวจะติดพี่เดือนมากกว่าแม่แป้งนะคะเพราะว่าตั้งแต่แยกแม่แป้งพี่น้องดาวก็อาศัยพี่เดือนนี่แหละค่ะเป็นแม่บุญธรรมอยู่ด้วยกัน
โอ้ย
นอนด้วยกันนะคะดูค่ะ
ไปมา
โอ้ยไอ้แสบเอ้ยดูดูดู
โอ้ยเดินถอยเนี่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 ย
ดู แล้วมันรอดไม่ได้ก็จะไปรอดของเขาทำไมอ้วนพีที่นอนทับได้ปะนี่เอ้าถ้าเบิ้ง บ่ย่อมออกบ่ย่อมออกสิรอดท้องเขาให้ได้
มา มา มามา
อ้วนเอ้ย
ไปวะ
เดี๋ยวก็แดดแล้วพ่อมองนั้นเอามาผูกพี่โต๊ะไม่พี่ มองนั้นเดี๋ยวก็แดดแล้วมา พี่หลงก็เดินตามน้อยน้องเนาะบริการ วันนี้เราเพิ่งเห็นแดดนะคะมีแดดส่องด้วยวันนี้เมื่อวานมองไม่เห็นแดดเลยค่ะครึ้มทั้งวันตกทั้งวันนะคะ พ่อคิดว่าลูกชายคุณจะรอคุณไหมนี่ฮะ
โอ้
อ๋อนึกว่าจะวิ่งไปหาพี่เดือนอีก
โอ้รู้
อ๋อใส่กระดิ่งก็หล่อขึ้นมาทันทีเลยเนาะลูกชายคุณนี่ เฮ้ยไม่มีใครยอยอลูกชายตัวเองแล้ว <laughs> ก็จริงๆไหมล่ะ
นกขา เอ๊ะเหยียบมือ
ที่เราตวักโซ่เข้าไปก็เพราะว่าโซ่ยาวนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหมูดาวจะเล่นโซ่เวลาคุณพ่อไม่อยู่วันนี้คุณพ่อต้องไปแซมหญ้าที่มันไม่เกิดนะคะวันนี้
มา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 
ดูค่ะ ต้องอยู่กับคุณแม่สองคนค่ะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมาคุณแม่เสียงดังไม่ต้องห่วงนะอ้วนเนาะ
เฮ้ย ไม่รู้อันนี้ครับเจ็บก้อนหรอ
โอ้โตขนาดนี้ยังไปลอดท้องพี่ชายได้เฉยเลย สุดยอดจริงๆนะอ้วนเองนี่
ของแม่ เอฟ ซี เขาส่งขนมมาให้ หลงมาหลง แม่ดูมันมันไม่เหมือนกันนะแม่ดูแม่แม่เด้อหลงทำเด้อ ดูดูดูแม่
ครับก่อนเร็ว ครับคุณพ่อก่อน
เอาทับก่อน
ครับก่อนครับ
ของโตแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง ลุงก็ทำไง
เฮ้ย
ไม่คือ ลุงต้องทำได้ลุงต้องทำได้เชื่อใจอยู่แล้วลุง
เฮ้ย
ลุงต้องทำได้
น้องดาวจะแย่งกินของพี่หลง
น้องดาวไม่กินไม่ได้ของหมา ของหมา ลง ดูนะแม่ดูดูดูดีๆหลับตากล้องดีๆ เฮ้ย
พี่หลงขี้โกง
เอาหมอบไปหมอบ หมอบฐานเหมือนดาวหมอบ หมอบก่อนหมอบ
จะกินอย่างเดียว
หมอบหมอบเหมือนดาว หมอบเหมือนดาวเร็ว นี่หลงพูดยาก ดาวกินไม่ได้ของไอ้หลง ของหลง ของพี่หลงไง มันตอนนั้นมันทำได้ไหมยกสองขาทำได้
ทำได้เป็นบางครั้งบางคราว
มันกินของ หมา อ่ะ ลง ของพี่หลง ของพี่หลงของพี่หลง หลง นะสู้มาผูกลองผูกด้วยไม่กลัว
กลัวสิทีนี้
ไม่กลัวแล้ว
พอเห็นจับโซ่ก็วิ่งหนีแล้วพ่อเอ้ยรู้จะตายน่ะเห็นไหมเชื่อไหม
มา มาลง มาลง ลงต้องหมอบลงด้วย มาลงอ่ะ แม่ไปแล้ว
เห็นไหมบอกว่าถ้าถือโซ่ก็หาย
มามา เอาลงลง ลงลงลง ลงลงมาดิมา มาดิมามา มามา
ไม่ยอมให้จับค่ะ
ไม่ยอมให้จับเลย
ส่วนน้องดาวเราก็โอ้โหย
อุตส่าห์ เอฟ ซี เขาส่งมาให้อย่างดี ถ้าจับสู้ทีไรกลัวทีนั้นเลย มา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 ลงมา
มาเล่นกับน้องมาไม่จับแล้วครับ
มามาไม่จับแล้ว นู่นไปซ่อนอยู่นู่นเลย เร็วเร็ว
ไม่จับแล้วครับ
เอาเนี่ยเอาพ่อไปจับแล้วมา ลงมาดิลง
เมื่อวานก็ตกมันนะคะอ้วน อาละวาดใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนช้างก็คึก เย่ คันค่ะคัน ช่วงนี้เรากำลังเร่งหาตอไม้นะคะ ตอไม้ที่มันต้นใหญ่ๆแล้วเราก็จะมาขุด ขุดแล้วก็เอาต้นลงไปแล้วก็เทปูน เพื่อจะให้หมูดาวได้ถูเวลาอยู่ในคอกนะคะ เรากำลังหาอยู่นะคะช่วงนี้ยังไม่ได้ก็อยากได้ต้นใหญ่ๆหน่อยแล้วก็สวยๆนะคะเผื่อเขาโต ก็จะได้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราทำแบบถาวรนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนค่ะว่าเราจะหาต้นไม้ได้เมื่อไหร่ถ้าได้เราก็จะรีบมาขุดหลุมแล้วก็เทปูนให้หมูดาวได้ถูเลยนะคะ เพราะว่าเราทำตอไม้เพื่อให้หมูดาวได้ถูนี่คือเพื่อเพื่อแก้คันเวลาเขาคันเขาอยากถูต้นไม้อยากขัดผิวเขาก็จะได้ขัดนะคะเวลาอาบน้ำโดนน้ำแล้ว เวลามียุงมีอะไรกัดเขาก็จะได้ถูของเขาเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเร่งมือหาตอไม้ให้หมูดาวนะคะ พ่อดาวไปสอบถามราคาแล้วค่ะ แต่มีแต่ต้นแบบที่มันสูงๆยังไม่มีต้น พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูอีกรอบนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังเร่งปลูกหญ้ากันเพิ่งจะมีฝนนะคะ
ดาวดาว เอาเอาไปไปให้แม่แป้งไม่พอ ดาวมันเหยียบไปบุกขั้วมันเอา เอาดีใจหนึ่ง หนึ่งดีใจหนึ่งสอง เฮ้ย อ่า ลงมากินไม่ได้หรอก
ตัวเองไปทำลายไว้นะเนี่ย กินไหมเนี่ย ให้พี่เดือนด้วยนะพ่อ
ได้มาจ้าเด้อ ดาวกัน
มันยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าหมูดาวไปถล่มก่อน เดี๋ยวกลัวมันเสียนะคะ ก็ต้องเอามาแบ่งให้แม่แป้งแบ่งให้พี่เดือนนะคะ มาให้พี่เดือนด้วยครับ ส่วนยาวิตามินซีน้องดาวกินไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่เช้า เพื่อเสริมภูมิร่างกายของเขาเองค่ะ ให้เขาแข็งแรง โรคภัยจะไม่ได้มาเบียดเบียนนะคะ ต้องกินทุกเช้าค่ะ
สวย ควักควักควักอารมณ์ควักเอฟซีต้องควักควักควักเฮ้ยควักเฮ้ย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 ควักควักควักเฮ้ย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  แม่อยากเห็นจ่าพนมไหม
ขึ้นไม่ไหว สูงเลยค่ะ ท่วมหัวเพลินเลยค่ะนี่ดู อุ้ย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 กอดกอดกอดบ่หุ้ม ลูกชายคอยกอดบ่หุ้ม
ผมเลี้ยงหมูหรือเลี้ยงช้างมาเดี๋ยวนะแม่ เอาอีกแล้วแม่
เราได้ขนหางหมูดาวอีกแล
คุณก็เราอีก้
ว
เล่นขาดหมดแล้ว
ได้ไว้หลายเส้นแล้วนะครับ
เล่นเมื่อกี้ต้นไม้ขาดต้นไม้หนึ่ง เนี่ยช่วงกลางๆขาด
อืม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ